ใครกำลังอยากได้เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ ตอนนี้ที่บุรีรัมย์ซัพพลายเขามีจัดโปรเครื่องซักผ้าอยู่นะครับ ขนาดที่นำมาจัดก็จะมี 12 กิโลกับ 15 กิโล ตอนนี้พามาดูตัว 15 กิโลกันเลย ไซส์ความจุ 15 กิโลนะครับ ก็เรียกว่าถังใหญ่มาก ตัวเครื่องจะมีจุดเด่นด้วยระบบ Eco Bubble Wash นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Samsung ที่เปลี่ยนผงซักฟอกให้เป็นฟองก่อนที่จะสัมผัสผ้าและกระจายฟองอากาศไปยังเสื้อผ้าอย่างสม่ำเสมอ และมาด้วยระบบ Super Speed บ้านไหนต้องการซักด่วนนะครับ ลืมซักกดระบบนี้เลย ซักเร็วได้ภายใน 29 นาที และใครที่มีประสบการณ์มีคราบขาวติดผ้านะครับ บอกลากันไปได้เลย เพราะเรามีระบบ Magic Dispenser ปั่นผงซักฟอกให้ละเอียดก่อนที่จะนำลงไปซัก มอเตอร์เป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ประหยัดพลังงาน แถมทนทาน รับประกันมอเตอร์ 20 ปี รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.buriramsupply.com ก่อนนะครับ เว็บไซต์ใหม่ของเรามีข้อมูลครบถ้วนนะครับช็อปง่ายสะดวกปลอดภัยมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย หรือใครอยากมาที่หน้าร้านก็เชิญทั้งสองสาขานะครับ ที่สาขาใหญ่อำเภอเมืองและสาขานางรอง เป็นป้ายส้มๆแบบนี้นะ แล้วเจอกัน